สวัสดีเจ้า อันนี้เฟิร์น อันนี้ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้ป่าเหี่ยว บ้านวังขอนแดงนะเจ้า อันนี้จะอยู่เข้ามาลึกๆ นะเจ้า จะเป๋นป่าเหี่ยวบ้านวังขอนแดง เฟิร์นพาเข้าไปนะ จะ เนี่ย ตะกี้เฟิร์นมาตางปุ้นนะเจ้า ก็จะติดหมู่บ้าน ติดโรงเรียนนะเจ้า มันจะเป๋นบริเวณนะ บริเวณเขตป่าเหี่ยว ก็จะอยู่ในวัดตวยนะเจ้า ตรงปุ้นก็จะเป๋นเมรุนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นวัด กับเฟิร์นตะกี้เฟิร์นผ่านมาก็หันโกศอยู่หั้นเนาะ โกศอยู่ข้างวัดก็มี เนี่ย ตรงนั้นน่ะ ทางเข้ามาตรงหั้นก็ได้นะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นศาลาวัด เนี่ย นี่ก็จะเป๋นป่าเหี่ยว มาเด้อ เจ้าตี้เจ้าทาง เนี่ยเจ้า นี่ก็จะเป๋นโลงไอ้นั่นเก่านะเจ้าเนี่ย โลงไว้สำหรับใช้งานต๋อนมีคนต๋ายนะเจ้า นี่ก็จะเป๋นเมรุนะเจ้า เมรุเผา ก็บ่ฮู้ว่าตุ๊เจ้าไปไหนหมดนะเจ้า ก็บ่หันมีตุ๊เจ้า นะ ก็จะติดถนนนะเจ้านะ รถก็จะวิ่งนะ ตรงหั้น ข้างหั้นก็จะเป๋นบ้านคน แล้วก็จะเป๋นโรงเรียนนะเจ้า เนี่ย ทางนี้ก็จะเป๋นป่าเหี่ยวเนาะ คนละซีก เนี่ยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นเมรุเผาศพ ตรงนั้นก็จะติดแม่น้ำเลยนะเจ้า เฟิร์นก็จะหื้อดูเนาะ ถ่ายหื้อดูรอบๆ เมรุจะเป๋นโกศกระดูกอยู่ตรงนี้ เรียงรายไปจ๋นพดปุ้นนะเจ้า สาธุ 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 สุมาเด้อ แม่เจ้า ก็จะเป๋นตี้เป๋นอันนี้เนี่ยเนาะ ตรงนี้จะเป๋นอัน เขต อยู่เขตตำบลห้วยลานนะเจ้า ปุ้นก็จะเป๋นวัด นี่ก็จะเป๋นศาลา ปุ้นนะเจ้า ก็ร่มรื่นอยู่นะ ก็บ่น่าดีกั๋วนะเจ้า เพราะว่าอยู่เขตในวัดเนาะ นะ มันจะเป๋นป่าเหี่ยว บ้านวังขอนแดง ขึ้นอยู่กับตำบลห้วยลานนะเจ้า ก็ไก๋จากบ้านเฟิร์นมา 30 โล ตุ๊บ่ฮู้ไปไหนแล้วนี่ ตุ๊บ่อยู่แหก้า นะ ตรงนี้ก็จะเป๋นเขตวัดแล้วนะเจ้านะ บ่มีตุ๊อยู่ ตรงนั้นก็จะเป๋น ตรงนี้จะเป๋นวัด เป๋นศาลาวัด แต่บ่หันมีตุ๊เหรอ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกั๋นเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป๋นเขตป่าช้านะเจ้านะ ตรงนั้นก็จะเป๋นพระ เป๋นพระพุทธรูป จะอยู่ในเขตวัดนะเจ้า สงบร่มรื่นดีนะเจ้า เดี๋ยวเฟิร์นถ่ายทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นก็จะไปไหว้พระนะเจ้านะ ไหว้พระ ขอพรนะเจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้นะเจ้า จะใดก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า